Morning Story.
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
พี่เศษคะ
ครับ
เสียงอะไรเหรอคะ
อ๋อตอนนี้ชาวบ้านกำลังเตรียมต้อนรับพวกเราอยู่ครับ
โอ้โหจริงเหรอคะพี่เศษอยากเจอพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านท่าขันทองแล้วค่ะ
ครับไปเลยครับเชิญเลยครับ
ไปกันเลยเนาะโอเค
เต็มที่เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ลำยังไงคะแม่ ว้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณนะพ่อแม่แม่บ้านท่าขันทองด้วยนะคะที่มาต้อนรับพวกเราชาว Morning Story ค่ะขอบคุณมากนะคะ โอ้โห
เอาละครับคุณยุ้ยคุณเมย์ครับตอนนี้
ค่ะ
คงจะหิวกันแล้วเรามีอาหารว่างสำหรับพื้นบ้านที่พวกเราจะได้ไปทานกันเชิญทางนี้ครับครับผมเชิญทางนี้ครับ
โอ้จริงเหรอคะ ค่ะ
หิวน้ำแบบนี้เนี่ยขอสักแก้วได้ไหมคะ
ครับ
โอ้โห
อันนี้
ชอบคนเสิร์ฟมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำอะไรคะ
อันนี้น้ำดอกอัญชันครับ
ค่ะ
อร่อยมากลองชิมดูครับ รสชาติออกหวานๆและ
หอมชื่นใจเนาะ
ใช
เปรี้ยวนิด่ๆครับ
ชื่นใจมากๆเลยค่ะ
เป็นสมุนไพรที่ช่วยในการบำรุงสมองอย่างดีอย่างนี้เลยครับ
อื
โอ้โห
ม
อร่อยอย่างนี้เลยค่ะแล้วข้างหน้านี้ล่ะคะ
ครับ ข้างหน้านี้เขาเรียกว่าข้าวจี่ข้าวจี่อีสานครับ
ค่ะ
ครับลองสูดกลิ่นลองดมดูครับ
คนที่มาที่นี่ต้องได้ทานข้าวจี่ใช่ไหมคะ
ครับได้ทานข้าวจี่แน่นอนครับเพราะเป็นอาหารประจำถิ่นของเราครับ
อืม
ครับนอกจากข้าวจี่แล้วเรายังมีอีกเชิญทางนี้ครับ อันนี้เป็นขนมจีนเอามาผัดแบบพื้นบ้านครับ
อ๋อเป็นขนมจีนผัดเหรอคะอืม
ครับลองชิมดูครับ
ที่นี่เชียงรายอยู่เมืองเหนือทำไมถึงมีอาหารอีสานมาต้อนรับล่ะคะ
ที่บ้านท่าขันทองนี่เป็น ชาวอีสานที่มาจาก ทางอีสาน10 กว่าจังหวัดมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ครับ
โอ้10 กว่าจังหวัด
ครับมารวมตัวอยู่ในบ้านหมู่บ้านท่าขันทอง
มารวมตัวกัน อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมาก็มาพร้อมกับวัฒนธรรมประเพณี
อืม
วัฒนธรรมพื้นบ้านอาหารการกินก็เป็นแบบพื้นบ้านของอีสานครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หลังจากที่ทานว่างอาหารว่างเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีบายสีสู่ขวัญ
อืม
อืม
ซึ่งก็บายสีนี่ก็จะมีแบบทางเหนือล้านนา
ค่ะ
และก็มีแบบอีสานวันนี้เราจะพบกับบายสีแบบอีสานครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอ้าวสาวๆครับตอนนี้เราจะกำลังจะเข้าสู่พิธีบายสีสู่ขวัญ
ค่ะ
ซึ่งเป็นประเพณีพื้นบ้านของอีสาน แขกไปไทยมาทุกคนทุกคณะเนี่ยจะต้องมา ไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญก่อน
ค่ะ
ครับแล้วพิธีบายศรีสู่ขวัญนี้เราจะต้องล้างมือก่อนครับ
อ้าวทำไมต้องให้ล้างมือก่อนล่ะคะนี่มือยุ้ยกับน้องเมย์สะอาดอยู่แล้วนะคะเนี่ย
ครับเพราะว่าพิธีบายศรีสู่ขวัญเนี่ยก็จะมีการผูกข้อไม้ข้อมือกับการสัมผัสมือเนี่ยก็ต้องสะอาดก่อนครับ ครับ
คราวนี้ล้างมือพร้อมแล้ว
ครับก็เชิญที่พิธีบายศรีสู่ขวัญมีผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่รออยู่ครับ
ตอนนี้คือ ได้เลยค่ะ
ครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่ามาเยอะควรลือ ละนาม
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้คือการบายศรีสู่ขวัญซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวบ้านท่าขันทองซึ่งจะจัดขึ้นทุกครั้งเมื่อมีผู้ที่มาเยือนค่ะ
ประเพณีนี้นะคะคุณผู้ชมทำให้เราสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของเจ้าบ้านนะคะที่ต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเราสองคนได้เป็นอย่างดีค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้ววันนี้ที่เราทั้งสองคนได้มาเที่ยวที่บ้านท่าขันทองตำบลบ้านแซวที่นี่นะคะก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายค่ะ
แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะน้องเมย์เพราะว่าจังหวัดเชียงรายยังคงมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่มีความน่าสนใจและมีความสำคัญไม่แพ้กันนะคะยุ้ยเชื่อว่าหลายคนที่มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่นี่จะต้องประทับใจอย่างแน่นอนไปพบกับเรื่องราวดีๆเหล่านั้นกันค่ะ จากเหตุการณ์ภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวในเขตพื้นที่อำเภอพานและอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา อาจส่งผลกระทบต่อความหวั่นไหวของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาสัมผัสกับความสวยสดงดงามทางธรรมชาติในดินแดนเหนือสุดของประเทศไทยรวมทั้งศิลปวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวล้านนาตลอดจนคุณค่าของสถาปัตยกรรม และเมืองเศรษฐกิจที่คึกคักไปด้วยผู้คนสองประเทศในวันนี้ความงดงามและคุณค่าต่างๆเหล่านั้นยังคงรอคอยให้ผู้คนนั้นเดินทางมาเยือนเหมือนเช่นเคยค่ะ
ต้องเรียนว่าสถานการณ์ท่องเที่ยวของเชียงรายนั้นโดยภาพรวมนะครับจังหวัดเชียงรายเรามีศักยภาพเพราะว่าเรามีความพร้อมความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูมิศาสตร์ภูมิหลังภูมิศิลป์ด้วยมีเรื่องศิลปะเรื่องวัฒนธรรมถือว่าจังหวัดเรามีความพร้อมในหลายเรื่องแหล่งท่องเที่ยวเรามีทุกประเภทและก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อนะครับมาเที่ยวเชียงรายนั้นท่านสามารถเที่ยวได้ทุกมิติแม้กระทั่งในฤดูฝนเราก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถไปเที่ยวได้ในตลาดชายแดนทั้งหลายนะครับไม่ว่าแม่สายสามารถข้ามไปท่าขี้เหล็กได้ถ้าท่านจะเที่ยวในเชิงธรรมะท่านอยากได้โชคก็ยังมีท่านอยากได้ ความเป็นมงคลก็มีท่านอยากจะได้คมของธรรมก็มีเรื่องศิลปะเรามีศิลปินที่ยิ่งใหญ่ครับต้องเรียนว่าเรื่องศิลปะของเชียงรายขณะนี้ได้รับความนิยมโดยเฉพาะชาวต่างชาติถ้ามาแล้วจะต้องไปวัดร่องขุ่นของอาจารย์เฉลิมชัยไปบ้านดำของอาจารย์ถวัลย์และที่สำคัญเราก็ยังมีพระตำหนักตรงนี้ถือว่าโครงการพัฒนาดอยตุงนั้นมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีทั้งเชิงประวัติศาสตร์นะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เรื่องภูมิสังคมเรื่องการแก้ไขปัญหาของชนเผ่าแหล่งท่องเที่ยวในเมืองนะครับเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่ถือว่าในยามค่ำคืนก็ไม่เหงานะครับมีถนนคนเดินครับถ้าท่านมาเชียงรายท่านอาจจะ เกรงภัยแผ่นดินไหวอาคารที่พักโรงแรมแข็งแรงครับแผ่นดินไหว 6.3 ริกเตอร์ครั้งที่แล้วเนี่ยโรงแรมเราไม่มีรอยร้าวเลยแผ่นดินไหวครั้งนั้นนะครับไม่ได้สร้างความเสียหายกับแหล่งท่องเที่ยวแต่อย่างใดนักท่องเที่ยวทุกคนครับมาเยี่ยมเชียงรายถ้าเป็นครั้งแรกกลับไปก็จะประทับใจนะครับแล้วก็จะมีอะไรที่ค้นหาจะกลับมาอีกกลับมาครั้งที่2น่าจะเริ่มหลงครั้งที่3ก็จะรักก็มาครั้งที่4ก็จะ อยู่ในความทรงจำไม่รู้ลืมขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวเชียงรายครับ
ที่แห่งนี้คือศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน สร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจของท่านววชิระเมธี ในวันนี้ยังคงเต็มไปด้วยผู้คนที่ต่างมุ่งหน้ามาเพื่อแสวงหาความสุข และแก่นแท้ของชีวิต ท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบ
ที่ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันของเรานั้น เราสร้างขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้มีการปฏิบัติธรรม อย่างที่เราใช้ชื่อเต็มว่าศูนย์วิปัสสนาสากล ศูนย์วิปัสสนาสากลก็หมายความว่าใครก็ได้ไม่ใช่เฉพาะชาวไทยนะ ชาวโลกเลยล่ะใครก็ตามที่สนใจศึกษาพระพุทธศาสนาเชิงลึก สามารถมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ศูนย์ของเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็อยู่บนพื้นที่ราบ นะหน้าน้ำหลังเขาเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนี้สบายใจได้ไม่ว่าจะเผชิญกับภัยแผ่นดินไหว ซึ่งที่ผ่านมาเราก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่ว่าสิ่งปลูกสร้างของเรานั้นไม่มีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งปลูกสร้างเกือบทั้งหมดเป็นอาคารเตี้ยๆลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่อาตมาภาพให้โจทย์แก่ศิลปินผู้ร่วมสร้างสรรค์งานกับอาตมาภาพก็คือ สิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นต้องไม่สูงเกินยอดไม้ และโดยมากเนี่ยเราใช้ไม้เป็นหลักเลยนะดังนั้นเมื่อเจอภัยธรรมชาติเนี่ยสิ่งปลูกสร้างที่เป็นไม้เนี่ยปรับตัวได้สบายมากใครก็ตามที่สนใจอยากมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่ไร่เชิญตะวัน อาตมาภาพก็ขอเจริญพรเชิญชวนว่ามาได้ทุกวันนะเราไม่มีกำแพงเข้าได้จากทุกทิศทุกทางหรือหากไม่มีเวลามาประพฤติปฏิบัติธรรมจะมาเดินเล่นเพื่อศึกษาหาความรู้ก็ได้เพราะที่นี่เราทำ3เรื่องนั่นก็คือการศึกษาเศรษฐกิจและจิตวิญญาณการศึกษาที่นี่นะมีปริศนาธรรมให้ชมทุกหนทุกแห่งเรียกว่าถ้าเข้ามาเนี่ยโดนน็อกตั้งแต่ปากทางเข้าเลยทีเดียวนะต้นไม้ของเราก็เทศได้แทบทุกต้นแล้วก็มีปริศนาธรรมอีกเยอะแยะมากมาย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งวัยชราทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติสามารถมาศึกษาหาความรู้ได้ทุกเมื่อเรียกว่าถ้ามาที่นี่แล้วนะไม่มีใครโง่เท่าเดิม
หากมาเยือนดินแดนที่ถูกขนานนามว่าเป็นบ้านเมืองแห่งศิลปะอย่างเชียงรายแล้ว พลาดไม่ได้ที่จะมาสัมผัสกับพุทธศิลป์เพื่อแผ่นดินที่วัดร่องขุนแห่งนี้ ซึ่งจะได้รับรู้ถึงสุนทรียภาพทางอารมณ์และปรัชญาที่แตกต่าง อันแอบซ่อนอยู่ในผลงานศิลปะทุกชิ้นที่เกิดจากจินตนาการของท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ค่ะ วันนี้ชาวล้านนาทุกคนพร้อมต้อนรับการกลับมาเยือนของนักท่องเที่ยว ผู้ที่จะเดินทางมาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ในแหล่งท่องเที่ยวอย่างหลากหลายครบทุกรสชาติ แตกต่างทุกอารมณ์กันที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้
โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ น้องๆมาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
โอ้โห พร้อมเพลงสวยงามมากๆเลย พี่ยุ้ยพี่เมย์ขอยกนิ้วให้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ การที่เราสองคนเดินทางมาที่ตำบลบ้านแซว ชุมชนเล็กๆ ที่อยู่ทางเหนือสุดของประเทศไทย ที่นี่เต็มไปด้วยความแตกต่างและหลากหลายทั้งในเรื่องของเอกลักษณ์และวัฒนธรรม แต่ก็แสดงให้พวกเราได้เห็นแล้วนะคะ ว่าสิ่งต่างๆ เหล่านั้นสามารถเชื่อมโยงและอยู่รวมกันได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้ก็น่าเสียดายมาก ๆ เลยค่ะ หมดเวลาของรายการ Morning Story แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณทุก SMS ที่ส่งเข้ามาให้กำลังใจค่ะ และที่สำคัญขอขอบคุณ Magic Farm Fresh เครื่องปรับอากาศ Eminent และคิดถึงเกลือคิดถึงปรุงทิพย์สำหรับคุณผู้ชมท่านใดอยากให้ Morning Story นำเสนอในเรื่องอะไรสามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ทาง Facebook หรือ Instagram พวกเรารับรองค่ะว่าจะคัดสรรแต่เรื่องดี ๆ มาให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนพรุ่งนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสำราญในบรรยากาศสำราญ แต่จะเป็นแบบไหนรอติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Morning
ไหนไหนสอนพี่ลำหน่อยสิ เมื่อกี้ลำยังไงนะ สักท่าหนึ่งสักท่าหนึ่ง